กันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุ
เพื่อถวายเป็นพระราชทูลแด่พระองค์ท่านเพื่อให้ได้หายจากอาการประชวร
อุปกัปปติ อิจิเตปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโตยะถามณิโชติระโตยะถา สุขวันตะโกโหตุสัพพทาทุกขโรคพยาเวนาโส
สำหรับกำหนดการพิธีเจริญพระพุทธมนต์และเจริญจิตต
ทรงพระเจริญ
ทางเทศบาลตำบลเวียงเทิง